สวัสดีครับ มาแนะนำโปรอินเทอร์เน็ตของค่าย ดีแทค นะครับ ระบบแบบเติมเงินเป็นโปรสำหรับซิมใหม่นะครับ สมัครได้ภายใน 7 วันหลังจากเปิดเบอร์นะครับ ช่วงนี้ก็ โปรนี้นะครับ 16 ถึง 31 สิงหาคม 63 นะครับ เน็ต2เมกนะครับ เล่นไม่อั้นแบบ2เมกนะครับ 150 บาท ใช้งานได้ 30 วันนะครับ กดดอกจัน 104 ดอกจัน 225 ดอกจัน 5712969 ครับ เน็ตแรง4เมกนะครับ200 บาทนะครับ 30 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 514 ดอกจัน 5712969 สี่เหลี่ยมครับ เน็ตแรง10เมกครับ 300 บาทนะครับ 30 วัน ดอกจัน 104 ดอกจัน 517 ดอกจัน 5712969 ครับ สมัครนะครับ เมื่อสมัครโปรดังกล่าวนะครับ ไม่ว่าโปร2เมก4เมกหรือ10เมกนะครับ รับสิทธิ์สมัครโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย เดือนละ 50 บาท ใช้งานได้นาน 30 วันครับ ดอกจัน 104 ดอกจัน 90 ดอกจัน 5712969 นะครับ โปรดังกล่าวถึง 16 โปรดังกล่าวเริ่ม 16 สิงหาคม 63 นะครับ ถึง 31 สิงหาคม 63 นะครับ ที่มาทำคลิปใหม่นะครับ อันนี้เพราะว่า ทาง ดีแทค นะครับ ได้ทำการเปลี่ยนแปลงโปร2เมกนะครับ จากเดิม 120 นะครับ เป็น 150 นะครับ และก็เปลี่ยนโค้ดสมัครนะครับ เลยมาอัปเดตนะครับ หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ